มืดลงแล้ว มองดูข้างนอกก็ตะวันก็ลง สวัสดีค่ะ ค่ะ ต้องก้มดูของน้องสแตม ของตัวเองอะไม่เจอมองไม่เห็น ก็ขอบคุณมากๆเลย คอมเมนต์ไม่ขึ้นจากเพื่อนๆ คอมเมนต์ไม่ขึ้น ไม่รู้เนาะว่าใครรับชมมา ช่องมันแดงค่ะ ช่องมันแดง ช่องมันแดงก็เลย ทักทายคนผิดเก่งมาก เก่ง เก่งที่สุดเลย ขอบคุณนะคะ แวะมาให้กำลังใจกันค่ะ เดินทางมา สามสิบหกแล้ว ขอบคุณค่ะ เราต้องเข้าไปดูไลฟ์สดของเพื่อน แล้วก็ ถึงจะเข้าถึงคลิปได้เนาะ คิดว่าน่าจะเป็นแบบ อาจจะเข้าดูทางแว่นขยายไม่ได้ค่ะ ไม่ได้นะคะ เข้าดูทางแว่นที่แวะมารับชม แล้วก็ขอบคุณที่ เพื่อนๆที่ ผ่านไปแล้วก็ขอบคุณทุกคนเลยค่ะ ขอบคุณมากๆ มานานแล้วนะคะ นานแล้วค่ะ น่าจะใกล้แล้วล่ะ เนาะ นาทีก็น่าจะใกล้แล้วล่ะ สวัสดีแม่แนนเนาะ แม่ไหมสวัสดีแม่แนนค่ะ ขอบคุณนะคะ ผ่านการตั้งค่ามาก็ จะร่วมสองเดือนแล้วล่ะค่ะ จะร่วมสองเดือนแล้วก็ พอไปได้ค่ะเพื่อนๆพอไปได้ ค่อยๆไป ค่อยเป็นค่อยไปเนาะ อ่า หา แต่เดี๋ยวนี้ก็ ชะช้างกระดิ่ง แจ้งเตือนจ้าจ้า เขาก็ ค่ะ อ่าคุณคำนางผ่านหรือยังคะ คุณคำนางชื่อพอจังเลยค่ะ คุณคำเรื่อยๆก่อนเนาะจ้ะ คุณคำนาง ผ่าน stream ไปหรือยังแบบสายขาวเนี่ย เราก็มั่นใจแล้วเรา เราไม่ผิดแน่นอน เราไม่ผิดแน่นอน ร้อยเปอร์เซ็นต์ อะไรไงกันเด้อผ่านไปผ่านมาก็แวะมาให้กำลังใจกันนะคะ ก็ สิบหกมีนาเนาะสิบหกมีนา เลยแล้วมั้งเนี่ย เออ อีกหนึ่งนาทีคงจะไม่ค่อยมีเพื่อนเท่าไหร่หรอก เพื่อนก็ยังไม่รู้ว่าเราขึ้นเนาะ ก็มีเข้ามาขนาดนี้ก็ดีแล้ว เมื่อกี้ก็เข้ามาเยอะอยู่ เข้ามา ที่รารัตน้อยไหม จุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บอืม คนเก่งของย่า ขอบคุณเด้อมาให้กำลังใจสู่เป้าหมายสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันนะคะ ขอให้ ทุกคนมีความสมหวังเหมือนกันค่ะ เนาะ มารอรอบหนึ่งแล้วตกเวทีค่ะแม่ไหม <laughs> ตกเวทีไปค่ะ ตกเวที ตกเวทีไปรอบทักขอบคุณมากเลยค่ะ อ่าขอบคุณนะคะที่แวะทักทายกันค่ะ ดีต่อใจค่ะคุณคำนางนิดเดียว ตกเวทีเพราะแบตน้อยมั้ง น่าจะเป็นอย่าง กลัวจะไม่รอด เลยเลยชาร์จแบตไปด้วยเนาะไม่ถึงขั้นโกอินเตอร์ก็ขอให้ อาไต่เต้าขึ้นไปได้ก็ก็ดีแล้ว ค่ะก็ดีใจแล้วล่ะ เป็นผู้ฟังน่ารักมากเลยค่ะไม่ยกไม่ยกมือเลย <laughs> ไม่ยกมือเนาะ ไปดูไปดูคลิปเพื่อน ก็อ่า ขอบคุณค่ะน้องไหม แล้วก็ แนนแม่แนนขึ้น บอกให้แม่แนนขึ้นชั่วโมงหนึ่งแม่ขึ้นแค่สามสิบนาทีพอ ไม่ไม่ไม่นานหรอกเนาะไม่นานแม่ไหมก็คงจะ อ่าได้ขึ้นแท่น ได้ขึ้นแท่น ถ้าเราถ้าเราลงคลิปไม่ผิดแล้วเราก็ไปตรวจสอบตัวเองว่าเราเราจะเดินทางผิดอย่างอื่นหรือเปล่า และทางผิดอย่างอื่นมันก็มีหลายทางมืดลงแล้ว มองดูข้างนอกก็ตะวันก็ลง สวัสดีค่ะเดียวแบ่งปัน จ้ะ น้องลงคลิปเดียวในในในกลุ่มใน อ่าวงอยศิลป์นี่แหละจ้ะสามสิบนาที เหมาะสำหรับอ่าสวสวผู้สูงวัยนะคะ อ่านั่งไลฟ์สามสิบนาที คุณ เอ็น เอ็น คุณ เอ็น เอ็น กำลังรับชม คุณ อันนี้อ่านยาอบอุ่นนะสามสิบนาทีได้ขนาดนั้นก็อบอุ่นแล้วจ้ะ พี่ก็เพิ่งจะขึ้น แต่ยังไม่ได้แวะเข้าไปหาเลย มีโปรไฟล์ขึ้นอยู่ น้องสแตมโอ้ คุณอ่านอะไรเนาะ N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  เนาะ N N สวัสดีค่ะ คุณ N N กำลังรับชมอยู่เนาะ ต่อช้ามาก เมื่อกี้ก็ตกตกเวทีเพราะเชื่อมต่อช้านี่แหละค่ะ เชื่อมต่อ <laughs> ยังหนุ่มยังน้อยก็ขึ้นชั่วโมงหนึ่งไป <laughs> แม่อายุเยอะแล้วขึ้นขึ้นสามเดียวนะคะ ขอบคุณมากๆค่ะ ที่แวะมาให้กำลังใจเนาะ ขอบคุณมากๆเลยค่ะ ขอบคุณนะอินทินีแก่นจำปา อ้าวนึกว่าคุณสุชนันท์ ใช่เปล่า ทักขอบคุณมากเลยค่ะ อ่าขอบคุณนะคะที่แวะทักทายกันค่ะ ดีต่อใจค่ะ คุณคำนาง เข้าดูแบบ original อะไรนี่แหละ <laughs> วันที่สิบหกมีมีนา มีนาคมนี่แหละค่ะค่อยเป็นค่อยไปค่ะค่อยเป็นค่อยไปนะคะ ดีกว่า ดีกว่าไม่เดินเนาะ เดินเดินนิดทีทีละนิดเดียว ตกเวทีก็แบตน้อยมั้ง น่าจะเป็นอย่าง ขอให้ทุกคนปังๆเด้อคนที่ผ่านไปแล้ว ก็ขอให้ปังๆ คนที่ยังไม่ผ่านก็ขอเพื่อนใหม่ก็เห็นเรื่อยนะโปรไฟล์ขึ้นแวบๆอยู่ ที่รารัตน้อยไหมจุ๊บปุ๊บปุ๊บปุ๊บ คนเก่งของย่า ขอบคุณเด้อมาให้กำลังใจ ไม่ไม่ไม่นานหรอกเนาะไม่นานแม่ไหมก็คงจะ อ่าได้ขึ้นแท่น ได้ขึ้นแท่น มารอรอบหนึ่งแล้วตกเวทีค่ะแม่ไหม <laughs> ตกเวทีไปค่ะ ตกเวที ตกเวทีไปรอบขยายไม่ได้แล้วก็จะ อ่า นับที่เป็น original นะคะ original กำลังรับชมอยู่ สวัสดีค่ะคุณยายไหมแม่ไหมสวัสดีคุณยายไหมนะคะ แบตเหลือน้อยค่ะ สวัสดีนะคะน้องไหมที่มาให้กำลังใจพี่อ่ะคลิปหาอะไรก็คงจะอ่า พอได้ไม่ถึงขั้นแบบ โกยอินเตอร์อ่านาทีรับชมเนาะนาทีรับชมแล้วก็ อ่าอ่าต้องเข้า เรื่อยๆก่อนเนาะ คุณคำนาง ผ่าน stream ไปหรือยังสู่เป้าหมายสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันนะคะ ขอให้ ทุกคนมีความสมหวังเหมือนกันค่ะ เนาะ สู่เป้าหมายสู่จุดหมายปลายทางเดียวกันนะคะ ขอให้ ทุกคนมีความสมหวังเหมือนกันค่ะ เนาะ ไม่เข้าแล้วล่ะทางแว่น แต่เดี๋ยวนี้นะมันก็ขึ้นขึ้น ขึ้นหน้าโปรไฟล์ทาง home เนาะ ทาง home ปั่นเนาะ ทำให้เรา